พี่ๆเคยเจอแท่งเทียนลักษณะเหล่านี้หรือเปล่าครับ แท่ง doji นะครับ แท่งเทียนที่ลักษณะของเขาครับ ไม่มีเนื้อเทียนนั่นเอง และอีกแท่งหนึ่งนะครับ คือแท่ง hammer ครับ แท่งเทียนนะครับที่มีไส้เทียนยาวกว่าเนื้อเทียนนะครับ 2-3 เท่านั่นเองนะครับ แท่งเทียนลักษณะเหล่านี้นะครับเขาแสดงถึงการกลับตัวครับ หรือเป็นการบอกครับว่าแนวโน้มของเขาเริ่มมีการกลับตัวครับ จากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นั่นเอง และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์กันนะครับ กับในส่วนของแท่ง doji และ hammer นะครับ รูปแบบแท่งเทียนในการกลับตัวได้นั่นเองนะครับ เทคนิคในการดูของเขาเป็นอย่างไรครับ และก็เทคนิคการใช้งาน บวกกับข้อควรระวังในการใช้งานของเขาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาอธิบายไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหากันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ รูปแบบแท่งเทียน doji และรูปแบบแท่งเทียน hammer นะครับ แท่งเทียนที่สามารถหาจุดกลับตัวได้นั่นเองนะครับ จากเนื้อหา2คลิปที่แล้วเลยครับ ที่เราได้สอนรูปแบบกลับตัวของแท่งเทียนอะไรบ้างครับ ดูแบบ2แท่งเทียนนะครับ กับตัวรูปแบบ bullish นะครับ reversal bar ครับ กับดูรูปแบบ3แท่งเทียนนะครับ กับรูปแบบ bullish engulfing นั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูแค่1แท่งเทียนเท่านั้นนะครับ หรือตัว doji หรือตัว hammer นั่นเองนะครับ ตัว doji และ hammer ของเขามีลักษณะอย่างไร ข้อสังเกตนะครับ แล้วก็ข้อระมัดระวังในการใช้งานของเขานะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาอธิบายไปด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มจากตัวแรกเลยฮะ คือตัวแท่ง doji ฮะ ตัวแท่ง doji ของเขานะครับ เป็นแท่งที่ราคาเปิดและราคาปิดของเขาครับ มีลักษณะที่อยู่ใกล้เคียงกันนั่นเองหรือบางทีนะครับ เขาอาจจะเห็นเป็นขีดนะครับ หรือเป็นเส้นตรงเลยอะครับ ณ ตรงนี้ของเขาครับ หมายความว่าราคาเปิดและราคาปิดของเขาครับ อยู่ณตำแหน่งเดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้พี่ๆก็ต้องทำความเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตัวแท่ง doji ของเขาครับ อยู่ที่บริเวณแนวรับ เขาจะหมายความว่าเขามีโอกาสนะครับ ที่ราคาของเขาจะมีการกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ แต่ถ้าหากว่าราคาของเขานะครับ หรือตัวแท่ง doji ของเขาอยู่บริเวณแนวต้านก็มีโอกาสที่จะเป็นการกลับตัวนะครับ เป็นขาลงนั่นเองนะครับ ข้อเน้นย้ำนิดนึงนะครับ หรือข้อควรระวังในการใช้ตัวแท่ง doji ครับ ถ้าเกิดพี่อะครับอยากเพิ่มความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมแนะนำครับว่าตรงแท่ง doji ที่เกิดนั้นเนี่ยต้องอยู่บริเวณใกล้แนวรับหรือใกล้แนวต้านนั่นเองนะครับ ตัวลักษณะแท่ง doji จะเป็นลักษณะนี้เลยฮะอาจจะเป็นแท่งสีเขียวแท่งสีดำนะครับ หรือแท่งสีแดงได้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวที่ผมบอกครับ ถ้าเกิดแท่ง doji ของเขาครับอยู่ใกล้บริเวณแนวรับ มีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ จากแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการดูของแท่ง doji นะครับ ถัดไปครับแท่ง hammer ฮะแท่ง hammer นะครับหรือแท่งลักษณะค้อนของเขาจะเป็นลักษณะยังไงฮะถ้าเกิดเราตีกันคร่าวๆจะเป็นลักษณะนี้เลยนั่นเองนะครับนี่ฮะไส้ของเขาครับจะมีความยาวนะครับ มากกว่าตัวเนื้อเทียนหรือตัวขนาดของแท่งเทียนนะครับ ประมาณ 2-3 เท่านั่นเอง โดยลักษณะของตัว hammer ของเขานะครับ จะเป็นแท่งเทียนที่มีการทิ้งไส้นะครับ อยู่ด้านล่างตรงบริเวณแนวรับนั่นเอง หมายความว่าราคาของเขาครับ มีการเทขายลงมานะครับ แต่สุดท้ายมีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปทำให้ราคาปิดที่อยู่ด้านบนของเนื้อเทียนนั่นเองนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะได้หุ้นที่มีการกลับตัวครับ จากขาลงเป็นขาขึ้นนั่นเอง และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเขาครับจำเป็นที่ต้องเกิดอยู่บริเวณแนวรับนะครับ หรือ support zone นั่นเองนะครับ ที่ผมบอกเลยฮะตัวแท่ง hammer ของเขานะครับ ลักษณะของเขาครับ คือตัวไส้เทียนที่มีความยาวมากกว่าตัวเนื้อเทียนใช่ไหมฮะไส้เทียนที่มีความยาวมากกว่าตัวเนื้อเทียนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณในการบอกครับ ว่าเขามีการเทขายลงมาครับ แต่ในสุดท้ายในช่วงเวลาปิดของตลาดครับ หรือช่วงใกล้เวลาปิดนั่นเอง ตัวลักษณะของแรงซื้อของเขาครับ มีการดันกลับขึ้นมาครับทำให้ราคาปิดของเขาอยู่ด้านบนของตัวเนื้อเทียนนั่นเองนะครับ ตัว hammer ของเราอะครับ เราก็สามารถใช้ดูได้ทั้งแท่งสีเขียวนะครับ หรือแท่งสีแดงนั่นเองนะครับ ข้อเน้นย้ำนิดนึงนะครับ กับลักษณะของตัว hammer ครับ ผมแนะนำว่าเราครับควรดูในช่วงที่เขาเกิดอยู่ใกล้บริเวณแนวรับนะครับ หรือ support zone นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเขาอยู่ใกล้บริเวณแนวรับเมื่อไหร่อะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ที่เราจะได้หุ้นในการกลับตัวครับ จากลักษณะขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ hammer นะครับ โอเคครับนั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวอย่างเขากันดีกว่าฮะ จากตัวอย่างจะสังเกตตั้งแต่ช่วงแรกของเขาเลยนะครับ ช่วงแรกของเขาพี่จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับ ราคาเขามีการย่อลงมา rebound ขึ้นมาครับ rebound ขึ้นมานะตรงแรกนะครับ สิ่งที่พี่อยากให้ดูกันนะครับ ก็คือลักษณะของแนวต้านที่ผมตีไว้ฮะ ที่พี่จะสังเกตตรงนี้ใช่ไหมฮะ คือลักษณะที่ราคาเขามีการ rebound ขึ้นมา หลังจาก rebound ขึ้นมาครับ เขาไม่สามารถผ่านได้ แล้วเขาเกิดแท่งอะไรฮะ เขาเกิดแท่งลักษณะของแท่ง doji นั่นเอง ที่ผมบอกเลยฮะ ตัวแท่ง doji ของเราอะครับ ถ้าเกิดอยู่บริเวณใกล้แนวต้านนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะเป็นการกลับตัวจากแนวโน้มขาขึ้น เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในบริเวณใกล้แนวรับเมื่อไหร่ครับ ก็จะเปลี่ยนจากกลับตัวขาลงครับ เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง ซึ่งตัวแท่ง doji อันเนี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณในการแจ้งเตือนได้นะครับ พี่ๆหลายคนไม่จำเป็นนะครับ ที่เราเห็นสัญญาณแท่ง doji นะครับ แล้วก็เทขายหรือเข้าซื้อในทันทีครับ เราสามารถใช้แท่งถัดไปครับ ในการดูเพิ่มเติมได้ครับ เช่นในแท่งนี้ครับ เขาเกิดแท่ง doji มาใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นนะครับ ที่ราคาปิดของเขาครับ ปิดอยู่ใต้แท่ง doji ตรงเนี้ยพี่ๆก็สามารถตีเป็นสัญญาณขายได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมบอกเลยฮะ เขายิ่งอยู่ใกล้บริเวณแนวต้านหรือแนวรับในสัญญาณมากเท่าไหร่อะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุด confirm หรือจุดยืนยันได้ครับ ว่าราคาของเขาจะเป็นไปตามสัญญาณที่ผมบอกด้วยนั่นเองนะครับ ตัวอย่างตัวถัดไปนะครับ เราไปสังเกตในส่วนของหน้ากราฟนี้กันนะครับ rebound ขึ้นมาย่อลงมานะครับ แล้วก็ rebound ขึ้นมานั่นเอง สิ่งแรกที่ผมอยากให้พี่สังเกตกันนะครับ คือแท่งนี้ครับ แท่งนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่สังเกตเห็นได้ที่ผมบอกเลยฮะไส้เทียนของเขานะครับ มีลักษณะที่ยาวครับ แล้วก็เนื้อเทียนของเขามีลักษณะที่บางแล้วก็สังเกตเห็นนะครับ ว่าราคาปิดของเขาครับ อยู่ข้างบนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแท่งอะไรฮะ hammer นั่นเองนะฮะตัวแท่ง hammer นะครับ หรือแท่งลักษณะรูปค้อนของเขาครับ สิ่งที่พี่สังเกตกันที่ผมบอกเลยครับ คืออะไรฮะถ้าเกิดเขาครับอยู่บริเวณแนวรับครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถตีตรงนี้ของเขาครับ เป็นบริเวณแนวรับได้นั่นเอง หลังจากเขาเกิดบริเวณแนวรับขึ้นมาเรียบร้อยครับ และราคาเขาไม่ได้มีการย่อลงต่อครับ ตรงนี้พี่ใช้เป็นสัญญาณในการแจ้งเตือนได้นะครับ ว่าราคาของเขามีโอกาสที่จะกลับตัวและบวกกับสัญญาณณตรงนี้เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ถ้าเกิดพี่ๆดูกันครับ ตรงนี้เขาคือแท่งอะไรฮะ ที่ผมบอกเลยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของแท่ง doji ฮะ ถ้าเกิดเราหลังจากเกิดแท่ง hammer แท่ง doji ครับ แล้วเราอยากหาจุดในการเข้าซื้อครับ เราสามารถเอาสัญญาณอื่นนะครับ มาช่วยในการดูได้เหมือนในตัวอย่างนี้ครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมใช้เส้น MA ในการช่วยดูครับ แล้วถ้าเกิดราคาของเขาสามารถทะลุขึ้นได้ บวกกับ 2 สัญญาณในการ confirm ครับ แท่ง hammer ณตรงนี้ครับ แล้วก็แท่ง doji ณตรงนี้ครับ เป็นในการ confirm ช่วยราคาปิดของเขาณตรงนี้ และยืนอยู่เหนือเส้น MA ที่ผมบอกครับ พี่ๆสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ซึ่งสังเกตเห็นนะครับ ราคาเข้าซื้อเขามีการ rebound ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงจุดนี้ใช่ไหมฮะ เกิดอะไรฮะ เกิด doji อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เกิดอยู่ใกล้บริเวณแนวต้านที่ผมตีไว้นะตรงนี้ครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายในแท่งถัดไปได้นั่นเองนะครับ ตัวทฤษฎีตัวแท่ง doji และ hammer ของเขาอะครับ ทฤษฎีของเขาอะครับ มันมีลักษณะที่ยิบย่อยมากครับ บางทีอะครับ การดูแค่ตัวแท่ง doji และ hammer อะครับ การดูลักษณะแนวต้านแนวรับอาจจะไม่มากพอครับ พี่ๆก็สามารถใช้สัญญาณอื่นในการดูครับ หรือว่าสัญญาณที่พี่ใช้งานดูอยู่ครับ ช่วยดูได้นั่นเองนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นลักษณะคร่าวๆนะครับ ถึงตัว doji และ hammer นะครับ เรามาสรุปเนื้อหากันดีกว่าครับ กับใน2ส่วนนะครับ กับแท่ง doji และแท่ง hammer นะครับ ตัวแท่ง doji นะครับ ถ้าเกิดลักษณะตัวรูปแบบลักษณะอย่างนี้เมื่อไหร่อะครับ พี่ๆก็สามารถติดตามกันได้นะครับ แต่เน้นย้ำนิดนึงนะครับ ว่าเขาอะครับควรเกิดที่ใกล้ที่บริเวณแนวรับนั่นเอง เหมือนกันเลยครับกับในส่วนของแท่ง hammer ครับ ลักษณะไส้เทียนของเขาจะมีความยาวมากกว่าตัวเนื้อเทียนนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อเทียนของเขาจะอยู่ด้านบนนั่นเอง หลังจากเกิดลักษณะนี้เมื่อไหร่ครับ บวกกับเขาอยู่ใกล้บริเวณแนวรับครับ ตรงเนี้ยพี่ๆมีโอกาสนะครับ ได้หุ้นกลับตัวนะครับ จากแนวโน้มขาลงครับ เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ Bullish Reversal Bar รูปแบบแท่งเทียนที่เราสามารถหาจุดกลับตัว หรือสามารถทำกำไรได้นั่นเองนะครับ จากเนื้อหาของคลิปที่แล้วเลยครับ ที่เราสอนในส่วนของ Bullish Engulfing ครับ ตัว Bullish Engulfing นะครับ ลักษณะของเขาครับ เขาจะดูแค่ 2 แท่งเทียนใช่ไหมครับ และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเพิ่มอีก 1 แท่งเทียนนะครับ หรือ 3 แท่งเทียนนะครับ ในการช่วยดูครับว่าถ้าเกิดเจอลักษณะนี้เมื่อไหร่ครับ เรามีโอกาสที่เราจะได้ลักษณะของการกลับตัวครับ จากแนวโน้มขาลง เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวลักษณะของตัว Bullish Reversal Bar ของเขาอะครับ ดูไม่ยากครับ แล้วก็พี่ๆนักลงทุนมือใหม่ก็สามารถนำมาดูได้นั่นเองนะครับ ดูอย่างไร trick ในการดูของเขาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตในการดูของตัว pattern นี้ของเขาเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาอธิบายไปด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับในส่วนของ Bullish Reversal Bar นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในตัว Bullish Reversal Bar นะครับเขาคือการกลับตัวนะครับ จากขาลงเป็นขาขึ้น โดย 2 แท่งแรกของเขาครับ มีลักษณะคล้ายกับตัว Piercing Bar ครับ ต่างกันที่ราคาปิดของแท่งที่ 2 ของเขาครับ ไม่จำเป็นต้องปิดสูงกว่า 50% ของแท่งแรกนั่นเอง แค่ปิดสูงกว่าราคา low ของต่ำสุดของแท่งแรกก็พอนะครับ และแท่งที่ 2 และ 3 ของเขาครับ ควรปิดเป็นแท่งสีเขียวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่พี่ต้องดูกันนะครับ ซึ่งในลักษณะที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยครับเขาหมายความว่าราคาของเขาครับ เริ่มมีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วครับ จากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญนะครับ อันนี้คือจุดสังเกตนะครับ ที่สำคัญครับ การเจอตัวลักษณะของ pattern นี้ครับ เราครับควรเจอในช่วงที่ราคาของเขาครับ อยู่บริเวณแนวรับนะครับ หรืออยู่บริเวณ demand zone นั่นเอง เมื่อเราเจอตัวรูปแบบของ bullish reversal bar เรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถเข้าเทรดนะครับ หรือสามารถตีจุดซื้อของเขาครับ ในแท่งที่ 3 ได้นั่นเองนะครับ นี่เงื่อนไขไม่ยากเลยฮะ ที่ผมบอกครับเจอลักษณะของตลาดแนวโน้มขาลงมาก่อน ราคา low ของแท่งที่ 2 ต้องต่ำกว่าราคา low ของแท่งที่ 1 และราคาปิดของแท่งที่ 2 ใช่ไหมฮะ อันนี้เราก็สามารถนำมาดูกันได้นะครับ แล้วก็แท่งที่ 2 และ 3 ของเขาครับ ควรปิดเป็นแท่งสีเขียวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น pattern หรือเงื่อนไขการดูนะครับ โอเคครับ นั่นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวอย่างไปพร้อมกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของตัวอย่างกันครับ เริ่มแรกเลยครับ สิ่งที่ผมอยากให้พี่หาครับ เขาครับต้องเป็นลักษณะของอะไรก่อนฮะ สังเกตที่ผมชี้ใช่ไหมฮะ ลักษณะของแนวโน้มขาลงมาก่อนนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ที่เราเจอลักษณะของแนวโน้มขาลงมาเรียบร้อยครับ เรามาติดตามกันให้ดีๆนะครับ ในตัวของ pattern ครับ ดูไม่ยากเลยครับ ถ้าเกิดเราเจอแท่งแดงเมื่อไหร่ครับ เราตีในส่วนของแท่งแดงก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่เราเริ่มเกิดแท่งสีเขียวครับ เราตีในตัวเลขของเขาได้เลยฮะแท่งที่ 1 แท่งที่ 2 แท่งที่ 3 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเอา low ของแท่งที่ 2 ที่เราตีครับ มาดูครับว่าราคาของเขาครับมีลักษณะที่ต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดต่ำกว่าอย่างเงี้ยครับพี่ๆก็สามารถติ๊กนะครับเพื่อเป็นจุดยืนยันครับว่าเขามีโอกาสแหละที่จะเกิดในส่วนของ bullish reversal bar ครับหลังจากนั้นนะครับเราเอาแท่งที่ 2 กับแท่งที่ 3 ของเขาครับควรปิดเป็นลักษณะแท่งสีเขียวใช่ไหมฮะแท่งสีเขียวหรือเปล่าครับนี่ที่ผมวงกลมไว้เลยครับถ้าเกิดเขาปิดเป็นลักษณะแท่งสีเขียวก็ได้อีกข้อหนึ่งครับที่เขามีโอกาสที่จะเกิดแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับกับในข้อสังเกตครับถ้าเกิดอันเนี้ยเขาเป็นราคาที่ต่ำสุดตรงเนี้ยก็ยิ่งดีนะครับว่าลักษณะของเขาจะอยู่ในช่วงแนวรับนั่นเอง หรือบางทีอะครับถ้าเกิดราคาของเขาเหมือนณช่วงนี้นะครับณช่วงนี้จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่าเขาก็สามารถตีเป็นแนวรับได้เหมือนกันนะตรงเนี้ยถ้าเกิดราคาเขามีการย่อลงมาที่ผมบอกนะครับหรือที่ผมตีไว้ฮะแท่งที่2ของเขานะตรงนี้นะครับมีราคาที่ต่ำกว่าแท่งที่1แล้วก็แท่งที่2และแท่งที่3ของเขาครับปิดเป็นแท่งสีเขียวเมื่อไหร่ครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นในส่วนของ bullish reversal bar ได้นั่นเองนะครับอันเนี้ยพี่ๆก็มีโอกาสนะครับที่ได้หุ้นกลับตัวนะครับจากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เรามาดูตัวอย่างตัวถัดไปกันดีกว่าครับเหมือนกันเลยครับ สิ่งที่ผมบอกพี่ๆครับเขาต้องเป็นลักษณะยังไงก่อนฮะเขาต้องเป็นลักษณะของแนวโน้มขาลงมาก่อนนั่นเอง หลังจากเป็นแนวโน้มขาลงมาเรียบร้อยครับเราตีในส่วนของแท่งเทียนครับอันนี้แท่งที่1นะครับแท่งที่2แล้วก็แท่งที่3ครับหลังจากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนของราคาโลของแท่งที่2ครับราคาโลของที่2ของเขาครับต่ำกว่าราคาโลของแท่งที่1หรือเปล่าหลังจากเขาต่ำกว่าเรียบร้อยครับตรงนี้เราสามารถตีไปในส่วนของ bullish reversal bar ได้และหลังจากนั้นนะครับเราดูในแท่งที่2และแท่งที่3ครับถ้าเกิดแท่งที่2นะครับ เป็นแท่งสีเขียวและแท่งที่3ของเขาครับเป็นราคาปิดในแท่งสีเขียวเมื่อไหร่ครับอันเนี้ยเราสามารถตีไปในส่วนของ pattern bullish reversal bar ได้และยิ่งราคาของเขาครับที่มีการย่อลงมาและเป็นการย่อลงมานะครับที่ราคาต่ำอย่างเงี้ยอยู่ใกล้แนวรับอย่างเงี้ยครับหรืออยู่ใกล้ในโซน support zone อย่างเงี้ยครับพี่ๆครับก็ยิ่งสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเลยและจุดไหนล่ะที่เราควรเข้าซื้อครับคือแท่งที่3ตรงนี้ฮะถ้าเกิดเป็นแท่งสีเขียวเมื่อไหร่นะครับและปิดณตรงนี้เราสามารถตีแท่งที่3เป็นจุดเข้าซื้อได้และก็มีโอกาสที่เราจะได้หุ้นในการกลับตัวครับจากลักษณะแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับไม่ยากใช่ไหมฮะกับในส่วนของข้อนี้นะครับเรามาสรุปเนื้อหากันดีกว่าครับกับในส่วนของ bullish reversal bar นะครับเงื่อนไขการเกิดของเขาครับมีอยู่3อย่างครับเริ่มแรกเลยครับพี่ๆต้องหาลักษณะของแนวโน้มขาลงมาก่อนนั่นเองหลังจากนั้นนะครับกับเงื่อนไขที่2ครับราคาโลของเขาครับของในส่วนของราคาโลของแท่งที่2ต้องมีลักษณะต่ำกว่าราคาโลของแท่งที่1และราคาปิดของแท่งที่2นั่นเองนะครับอย่างที่3ครับคือแท่งที่2และแท่งที่3ของเขาควรปิดลักษณะเป็นแท่งสีเขียวนั่นเองหลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราเจอลักษณะนี้เมื่อไหร่ครับหรือครบทั้ง3เงื่อนไขเมื่อไหร่เราสามารถตีแท่งที่3ของเขาเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว bullish reversal bar นะตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มความแม่นยำของเขามากยิ่งขึ้นนะครับ เราควรหาจุดที่ราคาของเขาครับ มีการย่อมาใกล้แนวรับหรือใกล้ในส่วนของ support zone นะครับ ถ้าเกิดเขายิ่งใกล้แนวรับเท่าไหร่ครับ ก็มีโอกาสนะครับที่เขาจะเป็นการกลับตัวครับ จากแนวโน้มขาลง เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ Bullish Reversal Bar รูปแบบแท่งเทียนที่เราสามารถหาจุดกลับตัว หรือสามารถทำกำไรได้นั่นเองนะครับ จากเนื้อหาของคลิปที่แล้วเลยครับ ที่เราสอนในส่วนของ Bullish Engulfing ครับ ตัว Bullish Engulfing นะครับ ลักษณะของเขาครับ เขาจะดูแค่ 2 แท่งเทียนใช่ไหมครับ และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเพิ่มอีก 1 แท่งเทียนนะครับ หรือ 3 แท่งเทียนนะครับ ในการช่วยดูครับว่าถ้าเกิดเจอลักษณะนี้เมื่อไหร่ครับ เรามีโอกาสที่เราจะได้ลักษณะของการกลับตัวครับ จากแนวโน้มขาลง เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวลักษณะของตัว bullish reversal bar ของเขาอะครับ ดูไม่ยากครับ แล้วก็พี่ๆนักลงทุนมือใหม่ก็สามารถนำมาดูได้นั่นเองนะครับ ดูอย่างไร trick ในการดูของเขาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตในการดูของตัว pattern นี้ของเขาเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาอธิบายไปด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับในส่วนของ bullish reversal bar นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในตัว bullish reversal bar นะครับเขาคือการกลับตัวนะครับ จากขาลงเป็นขาขึ้น โดย 2 แท่งแรกของเขาครับ มีลักษณะคล้ายกับตัว piercing bar ครับ ต่างกันที่ราคาปิดของแท่งที่ 2 ของเขาครับ ไม่จำเป็นต้องปิดสูงกว่า 50% ของแท่งแรกนั่นเอง แค่ปิดสูงกว่าราคา low ของต่ำสุดของแท่งแรกก็พอนะครับ และแท่งที่ 2 และ 3 ของเขาครับ ควรปิดเป็นแท่งสีเขียวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่พี่ต้องดูกันนะครับ ซึ่งในลักษณะที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยครับเขาหมายความว่าราคาของเขาครับ เริ่มมีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วครับ จากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญนะครับ อันนี้คือจุดสังเกตนะครับ ที่สำคัญครับ การเจอตัวลักษณะของ pattern นี้ครับ เราครับควรเจอในช่วงที่ราคาของเขาครับ อยู่บริเวณแนวรับนะครับ หรืออยู่บริเวณ demand zone นั่นเอง เมื่อเราเจอตัวรูปแบบของ bullish reversal bar เรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถเข้าเทรดนะครับ หรือสามารถตีจุดซื้อของเขาครับ ในแท่งที่ 3 ได้นั่นเองนะครับ นี่เงื่อนไขไม่ยากเลยฮะ ที่ผมบอกฮะเจอลักษณะของตลาดแนวโน้มขาลงมาก่อน ราคา low ของแท่งที่ 2 ต้องต่ำกว่าราคา low ของแท่งที่ 1 และราคาปิดของแท่งที่ 2 ใช่ไหมฮะ อันนี้เราก็สามารถนำมาดูกันได้นะครับ แล้วก็แท่งที่ 2 และ 3 ของเขาครับ ควรปิดเป็นแท่งสีเขียวนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น pattern หรือเงื่อนไขการดูนะครับ โอเคครับนั่นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวอย่างไปพร้อมกันนะครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของตัวอย่างกันครับเริ่มแรกเลยครับสิ่งที่ผมอยากให้พี่หาครับเขาครับต้องเป็นลักษณะของอะไรก่อนฮะสังเกตที่ผมชี้ใช่ไหมฮะลักษณะของแนวโน้มขาลงมาก่อนนั่นเองหลังจากนั้นนะครับที่เราเจอลักษณะของแนวโน้มขาลงมาเรียบร้อยครับเรามาติดตามกันให้ดีๆนะครับในตัวของ pattern ครับดูไม่ยากเลยครับถ้าเกิดเราเจอแท่งแดงเมื่อไหร่ครับเราตีในส่วนนั้นของแท่งแดงก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับที่เราเริ่มเกิดแท่งสีเขียวครับเราตีในตัวเลขของเขาได้เลยฮะแท่งที่1แท่งที่2แท่งที่3นะครับหลังจากนั้นนะครับเราเอา low ของแท่งที่2ที่เราตีครับมาดูครับว่าราคาของเขาครับมีลักษณะที่ต่ำกว่า low ของแท่งที่1หรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดต่ำกว่าอย่างเงี้ยครับพี่ๆก็สามารถติ๊กนะครับเพื่อเป็นจุดยืนยันครับว่าเขามีโอกาสแหละที่จะเกิดในส่วนของ bullish reversal bar ครับหลังจากนั้นนะครับเราเอาแท่งที่2กับแท่งที่3ของเขาครับควรปิดเป็นลักษณะแท่งสีเขียวใช่ไหมฮะแท่งสีเขียวหรือเปล่าครับนี่ที่ผมวงกลมไว้เลยครับถ้าเกิดเขาปิดเป็นลักษณะแท่งสีเขียวก็ได้อีกข้อหนึ่งครับที่เขามีโอกาสที่จะเกิดแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับกับในข้อสังเกตครับถ้าเกิดอันเนี้ยเขาเป็นราคาที่ต่ำสุดตรงเนี้ยก็ยิ่งดีนะครับว่าลักษณะของเขาจะอยู่ในช่วงแนวรับนั่นเองหรือบางทีอะครับถ้าเกิดราคาของเขาเหมือนณช่วงนี้นะครับณช่วงนี้จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่าเขาก็สามารถตีเป็นแนวรับได้เหมือนกันนะตรงเนี้ยถ้าเกิดราคาเขามีการย่อลงมาที่ผมบอกนะครับหรือที่ผมตีไว้ฮะแท่งที่2ของเขานะตรงนี้นะครับมีราคาที่ต่ำกว่าแท่งที่1แล้วก็แท่งที่2และแท่งที่3ของเขาครับปิดเป็นแท่งสีเขียวเมื่อไหร่ครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นในส่วนของ bullish reversal bar ได้นั่นเองนะครับอันเนี้ยพี่ๆก็มีโอกาสนะครับที่ได้หุ้นกลับตัวนะครับจากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เรามาดูตัวอย่างตัวถัดไปกันดีกว่าครับเหมือนกันเลยครับ สิ่งที่ผมบอกพี่ๆครับเขาต้องเป็นลักษณะยังไงก่อนฮะเขาต้องเป็นลักษณะของแนวโน้มขาลงมาก่อนนั่นเองหลังจากเป็นแนวโน้มขาลงมาเรียบร้อยครับเราตีในส่วนของแท่งเทียนครับอันนี้แท่งที่1นะครับแท่งที่2แล้วก็แท่งที่3ครับหลังจากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนของราคาโลของแท่งที่2ครับราคาโลของที่2ของเขาครับต่ำกว่าราคาโลของแท่งที่1หรือเปล่าหลังจากเขาต่ำกว่าเรียบร้อยครับตรงนี้เราสามารถตีไปในส่วนของ bullish reversal bar ได้และหลังจากนั้นนะครับเราดูในแท่งที่2และแท่งที่3ครับถ้าเกิดแท่งที่2นะครับ เป็นแท่งสีเขียวและแท่งที่3ของเขาครับเป็นราคาปิดในแท่งสีเขียวเมื่อไหร่ครับอันเนี้ยเราสามารถตีไปในส่วนของ pattern bullish reversal bar ได้และยิ่งราคาของเขาครับที่มีการย่อลงมาและเป็นการย่อลงมานะครับที่ราคาต่ำอย่างเงี้ยหรืออยู่ใกล้แนวรับอย่างเงี้ยครับหรืออยู่ใกล้ในโซน support zone อย่างเงี้ยครับพี่ๆครับก็ยิ่งสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเลยและจุดไหนล่ะที่เราควรเข้าซื้อครับคือแท่งที่3ตรงนี้ฮะ ถ้าเกิดเป็นแท่งสีเขียวเมื่อไหร่นะครับ และปิดณตรงนี้เราสามารถตีแท่งที่ 3 เป็นจุดเข้าซื้อได้ และก็มีโอกาสที่เราจะได้หุ้นในการกลับตัวครับ จากลักษณะแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับไม่ยากใช่ไหมฮะกับในส่วนของข้อนี้นะครับ เรามาสรุปเนื้อหากันดีกว่าครับ กับในส่วนของ bullish reversal bar นะครับ เงื่อนไขการเกิดของเขาครับมีอยู่ 3 อย่างครับ เริ่มแรกเลยครับ พี่ๆต้องหาลักษณะของแนวโน้มขาลงมาก่อนนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับกับเงื่อนไขที่ 2 ครับ ราคา low ของเขาอะครับของในส่วนของราคา low ของแท่งที่ 2 ต้องมีลักษณะต่ำกว่าราคา low ของแท่งที่ 1 และราคาปิดของแท่งที่ 2 นั่นเองนะครับ อย่างที่ 3 ครับคือแท่งที่ 2 และแท่งที่ 3 ของเขาควรปิดลักษณะเป็นแท่งสีเขียวนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเจอลักษณะนี้เมื่อไหร่ครับหรือครบทั้ง 3 เงื่อนไขเมื่อไหร่ เราสามารถตีแท่งที่ 3 ของเขาเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว bullish reversal bar นะตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มความแม่นยำของเขามากยิ่งขึ้นนะครับ เราควรหาจุดที่ราคาของเขาครับ มีการย่อมาใกล้แนวรับหรือใกล้ในส่วนของ support zone นะครับ ถ้าเกิดเขายิ่งใกล้แนวรับเท่าไหร่ครับ ก็มีโอกาสนะครับ ที่เขาจะเป็นการกลับตัวครับ จากแนวโน้มขาลง เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ